Yo hello กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกม ชาวเพลงกระบี่เมคา W ทุกท่านด้วยนะครับ เพื่อนๆเคยประสบปัญหาเออเพิ่มเวลจอมยุทธไม่ได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าม้วนคัมภีร์จอมยุทธหมดนะครับเอออ่ะวันนี้นะผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีแก้ปัญหาวิธีหาม้วนคัมภีร์จอมยุทธแบบเยอะๆนะครับเออได้ได้เยอะเลยนะครับ วิธีนี้กันนะครับเออไม่ต้องแบบไปเฝ้ารอเก็บซุ้มจอมยุทธอย่างเดียวนะครับอ่ะโอเคสำหรับซุ้มจอมยุทธนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เนาะนี่เลยกดเข้ามาที่หนึ่งนะครับ วิธีที่ผมจะแนะนำนี่ก็คือ หลายคนยังไม่รู้นะว่าการย่อยสลายอุปกรณ์นะครับมาการย่อยสลายอุปกรณ์นะครับอุ้ยต้องใส่หมวกไปก่อนเนาะเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยนะครับ หลักๆเลย ถ้าเราเอามาใส่ตอนจอมยุทธเรานะครับ มันจะเพิ่มแบบ damage เพิ่ม stack ประมาณหนึ่งนะครับ เยอะประมาณหนึ่งนะครับ แต่มีอุปกรณ์บางชิ้นนะครับ บางสิ่งบางอย่างที่เนี่ยเราไม่ได้ใช้นะครับ มันเหลือเรานะครับ โดยเฉพาะสีม่วงนะครับ อุปกรณ์สีม่วงเนี่ย เป็นอุปกรณ์ที่นะครับ ให้ม้วนคัมภีร์จอมยุทธเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะสลายให้ดูเนาะอ่ะแค่นี้น่าจะพอนะครับ กดแยกไปเลยนะครับมาพอแยกเสร็จนะครับเนี่ย คือโดยปกติทั่วไปอ่ะแยกมาแล้วนะครับ คือเราแยกได้เราแยกได้สิบชิ้นนะครับ สีม่วงหนึ่งอันจะแยกได้สิบชิ้นนะครับเนี่ยเราก็สามารถเอามาหลอมกลับคืนได้นะ แต่ผมไม่แนะนำให้เอาไปหลอมนะครับเนี่ยผมจะใช้วิธีรีไซเคิลนะครับการรีไซเคิลอุปกรณ์นะครับ ชั้นสีฟ้าทั่วไปอ่ะชั้นสีฟ้าลงมานะครับ มันจะได้เป็นหินตีบวกเนี่ยนะครับ ตีบวกอุปกรณ์นะครับอ่ามันจะเป็นหินหินสีฟ้าๆนี่เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นชั้นสีม่วงนะครับดูนี่นะครับ เนี่ยมันจะได้เป็นคัมภีร์นะครับอ่าคัมภีร์เอ่อตีบวกจอมยุทธนะครับ เนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าผมได้ไปเยอะมากๆนะครับอุ้ยเนี่ยกดไปเลยนะครับ กดรีไซเคิลไปเลยนะครับฟึบอ่ากดรีไซเคิลไปแล้วนะครับ แล้วก็มาอัพเลเวลจอมยุทธแล้วได้ตามสบายเลยนะครับ แต่ผมแนะนำให้เออให้มันเหลือก่อนเนาะให้มันเหลือก่อนแล้วกัน ส่วนอุปกรณ์เอามาจากไหนนะครับ อุปกรณ์เอามาจากเอ่อโรงเตี๊ยมนะครับโรงเตี๊ยมฮีโร่นะมากดเข้าไปเลย ได้มาจากการเลี้ยงเหล้านะครับเลี้ยงเหล้าคนนี้ถามคำถามคือคือเหล้าเอามาจากไหนนะครับเหล้าเอามาจากโรงเตี๊ยมอีกทีหนึ่งนะครับเอามาจากการเอ่อ สร้างนี่นะครับ สร้างเอ่อ อาหารเนี่ยนะครับ สร้างอาหาร แล้วเราก็เปิดอาหารนะครับ มันจะสุ่มนะครับ สุ่มเหล้า สุ่มชิ้นส่วนฮีโร่ ชิ้นส่วนเครื่องประดับอะไรพวกนี้นะครับ เอ๊ะ กดเปิดไปเลยนะครับเนี่ย มันจะ drop เอ่อชิ้นส่วนฮีโร่พวกนี้มานะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เคลียร์ผมแนะนำไม่เคลียร์เนาะ มันจะเพิ่มที่ว่างให้กระเป๋าเราได้ประมาณหนึ่งเลย ถ้าไม่เคลียร์นานๆนะมันมันยิ่งเยอะนะครับ อ่ะ กดเคลียร์ไปให้หมดนะครับ เลือกเอ่อตัวที่ คิดว่าไม่จำเป็นก่อนนะครับ ส่วนตัวไหนที่คิดว่าในอนาคตอาจจะต้องได้ใช้ก็ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ รีไซเคิลทิ้งให้หมดเลยนะครับ ส่วนเอ่อพวกสีทองกับสีแดงเนี่ยผมแนะนำให้เก็บไว้ก่อนเนาะ คือบางชิ้นน่ะมันเนี่ยอย่างอันนี้นะครับมันใช้แบบ ยี่สิบ ชิ้นเลยนะครับ กว่าจะหลอมรวมได้นะครับ ส่วนนะครับหลอมรวมแล้วพลังมามันก็โหดเหมือนกันเนาะ เนี่ยอย่างพลังอันนี้นะครับ บวกห้าหมื่นนะครับ <coughs> บวกห้าหมื่น สีส้มนะครับ สีส้มจะบวกสองหมื่นนะครับ สีแดงจะบวกห้าหมื่น ส่วนสีม่วงนะครับ สีม่วงมันจะบวกแค่หมื่นเดียวนะครับเราไม่สามารถแบบ เอาสีม่วง หลายๆอันมาหลอมเป็นสีส้มได้นะครับ มันมันไม่สามารถทำได้นะครับ เราต้องใช้ชิ้นส่วนสีส้มเท่านั้นนะครับถึงจะเป็นสีส้มได้ สีแดงก็ต้องใช้ชิ้นส่วนสีแดงนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาอัพเลเวลกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้ผมมีเอ่อเนี่ยม้วนคัมภีร์อัพเลเวลนะครับร้อยยี่สิบแล้วนะครับ เยอะมากนะครับ การอัพเลเวลผมแนะนำให้อัพเอ่อตัวที่มัน เวลน้อยๆก่อนนะครับ หรือไม่ก็ อัพตัวที่ เราใช้บ่อยๆนะครับ เพราะว่าการที่เราใช้ตัวไหนบ่อยๆอ่ะ ยิ่งเวลมันเยอะนะครับ ผลของ skill มันยิ่งอยู่ได้นานนะครับ นึกออกเปล่า อ่า อ่าส่วนผมจะอัพพวกนี้เล่นๆเลยครับนะครับ คือพลังมันจะได้สมดุลกันนะ คือจะอัพแบบรวดเดียวเลยก็ได้นะครับหรือจะกดแบบผม อัพทีละครั้งก็ได้นะครับ อัพรวดเดียวก็กดตัวนี้ไปเลยเนาะกดไปเลยยาวๆเลยนะครับ ผมจะเอาสักเวลสี่สิบแล้วกันนะครับ ตัวเลเวลสี่สิบแล้วกันนะครับ โอเคเวลสี่สิบแล้วนะครับ เลยมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ มาอัพตัวนี้ต่อนะครับ คือยิ่งเราแบบอัพเวลเยอะๆนะครับ คือเราต้องใช้เราก็ต้องใช้ชิ้นส่วนอัพคัมภีร์เนี่ย เยอะตามไปด้วยนะครับ อ่ะไม่เป็นไร เลยมานิดหน่อยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วกันเนาะ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับสำหรับใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะผมตอบให้ทุกคำถามแน่นอนนะครับอ่ะไปละบ๊ายบาย